หน้า x ติดลบในอสมการแก้แบบนี้ พื้นฐานที่ต้องรู้ก่อนสอบ A-Level ข้อนี้เป็นการหาคำตอบของอสมการของก้อนนี้ ซึ่งข้อนี้ใจดีมาก เพราะมันแยกตัวประกอบแต่ละก้อนแต่ละก้อนแต่ละก้อนให้เราเรียบร้อยแล้ว หน้าที่เราคือจับแต่ละก้อนอะไปเท่ากับศูนย์เพื่อหาค่า x ลงเส้นจำนวน พี่เอาก้อนแรกก่อน เราจะได้สองพี่ทดไว้ด้านซ้ายนะ เราจะได้ สอง x บวกหนึ่ง เท่ากับศูนย์ก็คือย้ายหนึ่งไปลบเอาสองไปหาร เพราะฉะนั้น x ที่ได้เป็นลบหนึ่งส่วนสอง หลังจากนั้นอีกก้อนหนึ่ง x ลบหนึ่งน้องก็เอา x ลบหนึ่งเท่ากับศูนย์ x ที่ได้ก็คือหนึ่งพี่ขออนุญาตชี้ไว้ว่าสองคนนี้ มาจากตัวเศษ หลังจากนั้นไอตัวส่วนสองลบ x ก็เท่ากับศูนย์คือไม่ว่าจะก้อนเศษก้อนส่วนจับมันเท่ากับศูนย์และเอา x ที่ได้ลงเส้นจำนวนหมดเลยสองลบ x เท่ากับศูนย์ย้ายลบ x ไปเป็นบวก x แสดงว่า x ของน้องตอบใครนั่นเอง x ของน้องตอบสองนั่นเองไอ้นี่มาจากตัวส่วน ดังนั้นค่า x ทั้งหมดมีสามค่าลบหนึ่งส่วนสองเลขหนึ่งแล้วก็เลขสองลบหนึ่งส่วนสองน้อยสุดลงมันก่อนประมาณนี้นะ ลบหนึ่งส่วนสอง หลังจากนั้นตามมาด้วยเลขหนึ่ง แล้วก็ตามมาด้วยเลขสอง สิ่งที่พี่จะดูเป็นอันดับแรกคือพี่จะดูว่าเฮ้ยในโจทย์อะแม่งมีเท่ากับปะวะอ่าซึ่งถ้ามันมีเท่ากับอะมันจะเป็นตัวบ่งบอกว่าเราต้องระบายทึบค่า x ที่เราลงเส้นจำนวนซึ่งมันมีเท่ากับถูกไหมเพราะฉะนั้นเราต้องทึบเราต้องทึบเราต้องทึบค่า x บนเส้นจำนวนที่เราลงเมื่อกี้ แต่ สิ่งที่น้องต้องระวังคือค่า x ที่มาจากตัวส่วนต้องโป่งเสมอซึ่งข้อนี้ใครมาจากตัวส่วนนะเลขสองแสดงว่าที่เลขสองอ่ะมันต้องโป่งเสมอไม่สนใจว่าไอ้นี่จะเท่ากับหรือไม่เท่ากับ ค่า x ที่มาจากตัวส่วนต้องโป่งเสมอน้องจำหลักการนี้ไว้นะหลังจากนั้นเราจะมาใส่เครื่องหมายบนเส้นจำนวนซึ่งปกติเราจะใส่บวกขึ้นก่อนตามด้วยลบตามด้วยบวกตามด้วยลบแต่ข้อนี้ไม่ใช่ เหตุผลคือแบบนี้ข้อนี้ทะลึ่งมีหน้า x ติดลบถ้ามีหน้า x ติดลบเราจะไม่ใส่บวกขึ้นก่อนด้านขวาเราจะใส่ลบขึ้นก่อนแทนและสลับเป็นบวกและสลับเป็นลบและสลับเป็นบวกเป็นลักษณะนี้แทนสิ่งที่โจทย์ต้องการต้องการมากกว่าศูนย์มากกว่าศูนย์แสดงว่าคำตอบอยู่ในช่วงบวกช่วงบวกก็ซ้ายสุดเพราะมันเป็นเครื่องหมายบวกแล้วก็ระหว่างหนึ่งกับสองนั่นเองเพราะฉะนั้นคำตอบของเราจะมีทั้งหมดสองช่วงช่วงแรกเอาทุกค่าที่น้อยกว่าลบหนึ่งส่วนสองเขาเรียกว่า ลบตี้ถึงลบหนึ่งส่วนสองตี้วงเล็บเล็กอยู่แล้วลบหนึ่งส่วนสองระบายทึบวงเล็บใหญ่อีกหนึ่งช่วงเขาเรียกว่าหนึ่งถึงสอง หนึ่งถึงสอง หนึ่งระบายทึบแม่งเอาอยู่แล้ววงเล็บใหญ่สองโป่งโป่งวงเล็บเล็กเพราะมันไม่เอาและเวลาตอบหลายช่วงรวมกันเขาจะใช้ยูเนียนเชื่อม ลักษณะนี้นั่นเอง สำหรับน้องม หก ที่เพิ่งเริ่มและอยากจบทั้งเนื้อหาและโจทย์ภายใน สอง เดือน พี่แนะนำเป็นคอร์สบุฟเฟ่คณิตทักมาสมัครได้ที่ ไลน์ ไอ ดี แอปสีเขียวมีตัว at sign ด้วยนะ math underscore พี่ชัวร์ว่ามันจะเปลี่ยนชีวิตเราใน สอง เดือนแน่นอน